สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บริษัทเจริญพานรัตนสินจำกัดค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมจังหวัดอุดรธานีค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขออนุญาตแนะนำตัวสักครู่ค่ะ ชื่อนุชนะคะเป็นแอดมินคนใหม่ที่จะมารีวิวรถทุกคันให้ลูกค้าได้เลือกชมกันค่ะ นี่เลยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันกับน้อง NISSAN MARCH สีดำนะคะ รถปี สองพันสิบสี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ ซึ่งแอดมินบอกเลยว่าค่างวดถูกมากนะคะ เพียงแค่เดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าจะเป็นเงินสดนะคะ เงินสดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ รถยนต์มือสองเจริญพานรัตนสิน หรือว่าจะเป็น ไลน์ นะคะ แอด ไลน์ CPRS นั่นเอง หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะเข้ามาชมรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถเดินทางมาที่ถนนทหารนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับศูนย์รถยนต์โตโยต้านั่นเองค่ะ ร้านเรานะคะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเลยทีเดียวนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแล้วทุกท่านจะไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ